I like it cut, G.
I knew it.
สวัสดีครับก็สู่เกม Line Rangers นะครับผม วันนี้นี่ฮะ เกียร์มีเกียร์คริสต์มาสมาใหม่นะฮะ มันก็มานานแล้วแหละนะ โอเค ก็ไม่พูดเยอะสุ่มเลยนะครับ ก่อนก็ซื้อ ruby ก่อนนะฮะ ขาดยี่สิบพอดีเลย โอเค ก็นานจังว่า รอนะครับผมทำการซื้อเสร็จแล้ว ร้อยตังตังชั้น ยี่สิบหก ruby นะฮะ มา มาสุ่มเกียร์หนึ่งสองสามสี่โอ้เสียวไห้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด อ๋อ ติ้ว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 ปับว่ะ หนึ่ง สองเอ้ยสวยนะสวย สองฮะ พังชีวิตน้อยไปหน่อย สาม สี่ ห้าหกโอ้โหได้เกียร์คริสต์มาสมาอันเดียวนะครับ อ๋อ ปั้นแม็กเลย ได้เกียร์คริสต์มาสมาเดียวแต่ก็ใช้ได้ฮะสองร้อยเพชร ได้เหรอวะไม่ไหวไม่ไหว สองร้อยเพชรได้เกียร์คริสต์มาสมาอันเดียว ผมคิดว่ามันจะออกง่ายกว่านี้เนี่ย โอเคแม็กพอดีฮะ นี่ฮะมันไม่สุด ดูดีกว่าว่าใส่ตัวไหนได้บ้าง ดูยางถอด skill ถอดไปเลย อ่ะ ยัดไปเลย นี่ครับ มาดู พี วี พี กันบ้างนะฮะว่าใครมาตีเราแพ้ รีเจนห้าสิบเก้าอือหือ หม้อต้มแม็ก อือหือตัวบินแม็กสองตัวนะครับ มีเคมีไทกะ นี่ตัวนี้รู้สึกเลือดจะเยอะสุดในเกมนะ ตัวยางมิลิม โหเกียร์เจ็ดดาวเขาค่อนข้างแน่นนะฮะ ค่อนข้างแน่นเลย มาดูครับเขาแพ้ได้ยังไง น่าจะแพ้เพราะ skill ลดแรงของเรานะฮะ นี่ครับมอสต้มบินมาแล้วโอ้โห ออกอย่างไวนะตัวบิน เขาน่าจะดูถูกมูล อืม นี่ครับเขาเขาประมาทฮะ ชัดเจนเลยครับว่าเขาประมาททีมผม ร้อยนะน่าจบตอนพัดเนี่ย ร้อยครับจบ นี่ครับเขาประมาทนะฮะ โอเค เขาประมาท
Show me what's up. Take it all off. Take it off. Take it all off. Yeah. What if everything we do turns out amazing? What if drugs no longer make you feel you?